ว่าจะโอ้
โหมาทำอะไร
ขับรถอะไรกันเนี่ย
รถปูเร่งใหม่อ่ะ
โอ้เจออีกแล้วเจอมันอีกแล้วเจอมันอีกแล้ว
โอ้ยเจมเหรอ
รออะไร
เจอมันอีกแล้ว
แต่ว่ามันอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เกมมันเดินมาเลย ตามปืนไม่เก็บทำไงนี่ โอเก็บแล้วเก็บแล้ว
กลางที่เป็นแลนด์มาร์คอันใหม่อ่ะ
ยืนหลักกลาง
ครับว่าไง
เขายืนหลักกลางเลยแจ็ค
อะไรนะครับ
เขาพี่ตาเขาจะยืนหลักกลาง
เองก็
อะไรตั้ม
เดี๋ยวพี่ฝากเองได้ป่ะน้อง
ครับ
ฝากเรื่อง
เดี๋ยวพี่ฝากเองดูได้ไหม
ไม่ไหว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 
ตอนนี้ไม่ไหวหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้ไม่ไหวขอเลย
ครับ
ต้องให้พี่ตั้มอ่ะไม่ไหววะ
ครับ หนีละ
ไอ้กอรี่คืออะไรวะเมื่อกี้เขาถาม
พี่โอ้ยพี่เดี๋ยวพูดชื่อนี้อีกเดี๋ยวพี่โดนแซวพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คนจนจำ
เฮ้ยเดี๋ยว ปั่นรถถีบก็มา
คุยให้หน่อยได้ไหม
ไม่อยากคุยด้วยกับสองคนนี้เลย
เดี๋ยวโดนกูแน่เดี๋ยวมันเฮดเดี๋ยวมึงโดนกูแน่สัตว์เดี๋ยวก่อน
พี่เปาเข้าสเต็ปตีน้อยไหมครับ ไม่เข้าหรอ
แล้วพี่แจ็คไม่เดินไปใกล้ๆเหรอไม่ดีเลย
อยู่เปล่า
เดินแบบสุ่มมั่วเอาตัวหาผมด้วย เดินเลยนี่
มีพ่ออยู่นี่ด้วยนะ
พี่ใจเดินมานี่ดิเขาโทรมา
ไหน
พี่ต้อยอยู่ไหนครับ
อาร์ตน้องรักเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ ไม่เอาคุณขอโทษนะครับคุณไม่มีแขนเหรอครับ
กำลังใส่แขนครับ
อ๋อโทษทีครับ นี่แฟนเหรอ
ไม่ใช่ครับน้องน้องครับน้อง
โหลพี่แจ็คนี่ออนโอ้โหผิดซอยอีกแล้ว
เฮ้ย
อ้าวสวัสดีครับแจ็คกี้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานนี่ฮัลโหล
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ มาเดินด้วยเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่มาเดินด้วย
อ๋อเขาไม่มาเดินเขามาย่ำครับ
ไม่เป็นไร
เขาจะมาย่ำก็ได้ครับ
ผมไม่ไอ้นี้แล้ววางมือแล้ว
เนี่ยพี่เปาไว้เป็น
ใช่เหรอ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับใช่
วางมือเลยเหรอไม่น่ารีบวางมั้งครับผมว่า
โอ้ถ้ายังไม่วางก็ ปล่อยพวกผมไปเถอะครับเรื่องเก่าๆปล่อยมันเคลียร์ไปเถอะเนี่ย
ตั้มมีแผลอยู่ปะเดี๋ยวเปิดสภาปุ๊บมีแผล
ไม่มี
จะเอาเหรอ
เออ
ล้างกันไปแล้วล่าสุด
เออ
สวัสดีครับพี่แจ็คกี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่ต๊อแต่พี่ตั้มยังแซะ
พี่แจ็คกี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอเจมาอีกแล้วนะ
ชื่ออะไรครับเนี่ยหนุ่มๆสองคนเมื่อกี้
พี่ตั้มเป็นผมไม่ยอมนะผมพูดแค่นี้นะผมพูด
หัวเหลืองชื่ออะไรหัวเหลือง
ชื่อพีครับ
โอเคอีกคนหนึ่งอ่ะเมื่อกี้คนหนึ่ง
ชื่อเจล
แจ็คมานานยังครับแจ็คมานานยังครับ
มาชั่วโมงได้แล้ว
น้องพี่แต่งตัวเหมือนเจเบีย
ผมคนเยอะนะครับเนี่ยใครบอก StarTown ล้างเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มาถึงแม่งจั่วโหดเลยดีกว่า
เพิ่งกลับมาเองครับ
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
เอ้าผมเห็นเขาโพสต์กันบอกว่าล้างล้างไม่เห็นล้างเลยคนหนึ่งแน่นอยู่ยังไง
อ๋อครับ
อันนั้นน่าจะเป็นอีกเมืองหนึ่งป่ะครับ
ขับออกมา
ฮะเมืองอะไรเหรอครับ
พี่อย่าโยนไปให้มันพี่อย่าไปโยนให้มันไอ้เหี้ยเนี่ย
น่าจะพอเมืองล้างเสร็จก็ลง
มีใครมีใครเคยเล่นเซิร์ฟน้องผมไหมครับน้องตัวจี
เอ้ยเซิร์ฟอะไรเหรอครับคุณแจ็คเซิร์ฟอะไรนะ
แล้วแต่นะ
ชมพูป่ะชมพูชมพูป่ะ
ชมพูเหลืองเหลือง
อ๋อ
แล้วแต่นะ
น่าจะนี่แล้วครับปิด
ไม่ใช่เซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟตัว L หรอ ตัว L อ่ะตัว L อ่ะหลุยอ่ะหลุยอ่ะเซิร์ฟแดงๆ
เขาก็ย้ายมาเหมือนกันย้ายมาเหมือนกันครับ
มาเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
ตกที่นั่งลำบากเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้เซิร์ฟหายแล้วแอดมินนี่ลง TikTok ป่ะครับนั่งเล่น TikTok ใช่ไหมแอดมินคนนั้นใช่ป่ะครับ
เรื่อยอีกอะ
เปิดคลิปเลยนะได้ไหมเปิดคลิปเลยได้ไหม
อีเจ๊ผู้ใหญ่อยู่เยอะเฮียเรื่องของมึงเนี่ย
นี่อันนี้แก๊งหมดเลยเหรอครับนี่แก๊งตอนตีหมดเลยเหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ประชาชน
ใช่เหรอใช่ประชาชนเหรออ๋อนึกว่าแก๊ง
มากับ พี่เปาสองคน
มา
ครับผมมาครับ
เออ
อ๋อโทษที
เจมพอแล้วเจม
เพื่อนไอ้ตั้มนี่เอ้ยดูแลด้วยนะตั้มน้องเองเนี่ย
ใครอีก
เซตไหนครับ
เจมมันโตแล้ว
รอบนี้ทำเซตไหนวะเนี่ยเซตเดิมไหม
อ๋อเซตใหม่หมดเลยรับใหม่หมดเลยครับ
ก็คือไม่เอาใครเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่เอาใครครับ คือประมาณว่าน้องๆไปเล่นกันอีกที่แล้วเขาแบบ
แยกย้ายเหรอครับไปทำแก๊งกัน
ใช่ใช่เขาทำอีกที่หนึ่งแล้วเขาไม่อยากให้เขาแยกกันไงครับ
อ๋อ
เขาก็เลยไปทำอีกแก๊ง
แก๊งหนึ่ง
ใช่ครับ25 คน
พี่ต้อครับ
รักเสมอแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
ก็สล็อตมันน้อยลงครับก็เลยต้อง
อ๋อเห็นน้องตั้มบอกว่าเหลือ20ใช่ไหมครับพี่เปา
20 25 คนประมาณนี้ใช่ไหมต่อเท่าไหร่วะ25 บาทน้อง
ประมาณไม่20ก็25ครับพี่ประมาณ
กำลังมันเลยนะตอนนี้กำลังมันเลย20
ครับ ใช่ใช่ครับ
เขาว่า40แก๊งเหรอครับแจ็ค
40แก๊ง
ใช่ครับในดีตอนนี้มันประมาณ40กว่าแก๊งครับ40บวก
อ๋อลงทะเบียนแล้วใช่ไหมครับพวกที่แบบลง
ใช่ใช่ครับคนใช่ครับใช่ใช่
กลับมารันนี่กลับมารวยเหมือนเดิมแล้วเลยครับตอนตี
โอ้ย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 
โอ้ย
ผมไม่ขนาดนั้นครับ
อันนี้ยังไม่ขึ้นแก๊งเราคุยเล่นกันได้ยังไม่ขึ้นแก๊งคุยเล่นกันได้
ถ้าขึ้นแล้วครับถ้าขึ้นแล้ว
เออถ้าขึ้นแล้วอะครับ
เป็นไงครับ
ถามตั้มแล้วเดี๋ยวถามตั้มแล้วเดี๋ยวถามตั้ม
ฮะ
ขึ้นสีอะไรครับพี่เปาพี่ตอด
สีขาวครับสีขาว
อ๋อ เอาอีกแล้ว ดีเลยพวกผมนั้นมันก็จะไปขึ้นสีดำพอดีเลยใส่สีขาวเบื่อละ
อ๋อเป็นเอาสีดำก็ได้ตั้มใส่สีอะไรพี่ก็ใส่ด้วยไง
แต่อันนี้ดีอยู่นะไปสำรอง5เนี่ยผมเคยเล่นมาดีอยู่นะมันสับคนขึ้นได้เลย
ใช่ใช่ครับผมนั่นแหละครับ อยากเอาไว้สำรอง5ด้วย
เฟี้ยวเลยครับ
ก็คือ20สำรอง5บ้างเถอะใช่ไหมตอน
เออใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับแล้วตั้มมารับคนใหม่หมดเลยไหมครับตั้ม
มีคนมีคนเดิมครับคนเดิม
อ๋อมีใครบ้างอะน้อง
มีครับมีคนเดิมหมดเลยครับ
อ๋อใช่เหรอ
เดิม20เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
free agent นะผม free agent นะผม free agent นะ
พี่แจ็คไป free agent อะไรกับเขาเราไม่เอา อย่าทำอย่างนั้นครับ
สนใจไหมเดี๋ยวดีดีครับ free agent แหละดีแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปเพื่อแบบมัน
กิ้งก่ากิ้งก่าสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้หรอก
ตอนนี้เหมือน
กิ้งก่าไหนครับ
ไอเสือ
ใครเป็นเสือ
เสือ
ผมเป็น
พี่ไง
จะบอกพี่เป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มันหลอกด่าทางอ้อมนะหลอกด่าทางอ้อมนะหลอกด่าทางอ้อมนะ
ผมหมายถึงพี่ต๊อกกับพี่เปาเอ้ยไม่ใช่
มึงด่ากูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงรุ่นใหญ่จังอะเดี๋ยวนี้
เอ้า
ไม่ใช่ครับพี่ผมหมายถึงพี่ต๊อกกับไอ้หลุยครับ
นี่ตั้งแต่ลีนขึ้นนี่ก็
อะไรที่ล้อกับหลุยไรหลุยเขาไปทำอีกแก
ตั้งแต่ลีนขึ้นดูบุหรี่
ตั้งแต่ลีนขึ้นถูกครับพี่ถูกครับพี่
หล่อเลยนะหล่อ
แต่ตั้งแต่ผอมนี่ก็เป็นเก่าขึ้นเยอะเลยดิเรา
ธรรมดาได้ข่าวได้เมียจาก FiveM ด้วยเนี่ยน้อง
พี่ต๊อกผมไม่เคยพูดอะไรแบบนี้แบบขายหน้าขายได้แล้วแต่นะ
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ
แต่
ฮัลโหลครับขึ้นแก๊งน่าจะได้พรุ่งนี้นะครับ
โอ้ใช่เหรอพี่
ครอบครัวครับพี่
พรุ่งนี้เหมือนกันพร้อมกันเลยครับแล้วก็แก๊งก็คือขึ้น20แล้วก็อาทิตย์หน้าจะได้เป็น25นะครับ
โอเคครับ
ได้ครับได้ครับไปคุยแลนไหมครับแจ็คไปคุยแลนไหมครับ
ฮะคุยแลนเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ไปคุยยืนแลนไงพี่ตรงนี้เขาพี่ต้าเขาขอรอบหนึ่งแล้วบอกว่าไปคุยกันที่อื่นได้ไหม
ใช่ครับมันเป็นการไล่ทางอ้อมไม่อยากพูดตรงๆขอโทษครับ
ครับพี่ได้ครับได้ครับ
ตัวฟรี
ได้ครับ
ตัวฟรีเอเย่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
เอามาอยู่กับเราเลยพี่
พี่รู้จักมาโทจันปะล่ะพี่แจ็คก็เหมือนกันแหละเข้าไปพี่รับเข้าไปปุ๊บอะเรียบร้อย
มึงนะ
ใช่ครับถูกครับพี่
ตามปากเลขอะไรอะน้อง
คืออะไรครับผมพูดเรื่องจริง
พี่ตอนครับผมมาสมัคร MD
เดี๋ยวตั้มก็หายอีกอะ
เอาเยอะ
เสียงใครอะเสียงอามันป๊อกเหรอ
โอ้โหนี่สมาพันธ์หรือเปล่ามาแบบสมาพันธ์หรือเปล่าเนี่ยทำไมโอ้โห
คนมันเยอะจังวะไอตอน
รถมาที่แก๊งพี่จริงไหมเนี่ย
เราไปคันไหนเนี่ยน้อง
คันไหนนะพี่หาเลย
เฮ้ยรถเราอยู่นี่ปะ
คันนี้ดีกว่า
ผมบอกแล้วบรรยากาศเดิมๆครับสนุกสนุกไม่จำเป็นต้องตีกันเสมอไปครับลดความรุนแรงเอ้ารถหาย
พี่แจ็ครถโดนแดกอีกแล้วเหรอ
รถโดนอีกแล้วเนี่ย
รถมันที่